สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่านค่ะ ช่องจินตนา Channel ค่ะ YouTube ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชมบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาบ่ให้เห็นหน้าเห็นตาจินตนาเนาะแต่ว่าก็ฟังเสียงค่ะ คุณผู้ชมอย่าฝ่าวเบื่อกันเด้อค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้กินของหวานนำกันค่ะ อากาศร้อนๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะก่อนที่จะไปดูฮานอยของพ่อเสริฐค่ะ วันนี้ฮานอยมัดรวมค่ะ คุณผู้ชมวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นฮานอยมัดรวมค่ะ สี่นอย เฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะ คุณผู้ชม มื้อวานนี่ก็แตกพรวดแตกปุ่งแตกปังเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะแตกทุกท่อน้อยโลดแตกจนบ่มีหม่องสิแตกค่ะ คุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามพ่อเสริฐเนาะค่ะ ก็จะเห็นแนวทางฮานอยของเพิ่นทุกๆมื้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ที่เข้าทุกมื้อเนาะค่ะเนาะถามว่ากะแตกนั่นแล้วตัวเลขมันหลายบัดติค่ะ โอ้ย คุณผู้ชมค่ะกะเลือกเอาตัวเฮามักค่ะ คุณผู้ชมตัวเพิ่นรูดให้เน้นให้ก็มีค่ะกะเบิ่งเอาเนาะค่ะ คุณผู้ชมจินตนาบ่ได้เป็นผู้เฮ็ดค่ะ คุณผู้ชมกะเบิ่งเอาพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทาง จินตนาก็บอกอยู่ว่ามาจากสูตรคำนวณค่ะ สูตรคำนวณมันก็จะมีหลายมีหน่อยเนาะค่ะคุณผู้ชมหมู่บ้านนี่เพิ่นก็เข้าทั้งตัวโต๊ดแล้วก็ตัวเต็งค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เขาเอิ้นอ่าว่าหยังค่ะ เข้าตัวตรงเนาะค่ะคุณผู้ชม ตัวโต๊ดตัวเจาะค่ะ จินตนาเว้าผิดไปแล้วค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้จังเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะวันที่สามสิบว่าจะแตกไหม แตกกี่นอยค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ คุณผู้ชม บอกไว้ก่อนเด้อค่ะ คือฮานอยมาจากการคำนวณค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชม ให้เบิ่งให้ม่วน ให้เบิ่งให้มีความสุขค่ะ ให้เพลิดให้เพลินกับตัวเลขค่ะ คุณผู้ชมบ่ได้ให้ไปจริงจังค่ะ คุณผู้ชมจินตนาบ่ได้ไปเน้นให้คุณผู้ชมว่าต้องแบบนี้แบบนั้นเด้อจั่งซี้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะพิจารณาเอาค่ะแต่ก่อนสิไปเบิ่งฮานอยของพ่อเสริฐก็เบิ่งของหวานไปก่อนเนาะค่ะ คุณผู้ชมอยากกินนำบ่ค่ะ คุณผู้ชมกินเป็นบ่ค่ะ รากบัวค่ะ เชื่อมค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ใส่กะทิราดกะทิค่ะ กะทิออกเข้มๆจักหน่อยค่ะ คุณผู้ชมมันๆหน่อย เคี่ยวกะทิเนาะค่ะเว้าเรื่องของอยากของกินหน้าร้อนค่ะ คุณผู้ชม มันร้อนแรงค่ะบ่รู้จะกินหยังค่ะ แต่สำหรับผู้ที่เป็นกระเพาะอาหารค่ะ เป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชม ถ้ากินไหลบัวค่ะ กินรากบัว มันจะอืดค่ะ คุณผู้ชม มันจะท้องอืดเหมือนกับแป้งมันเยอะเลยยังไงกับบ่รู้เนาะค่ะคุณผู้ชม แต่บางคนก็กินได้สบายๆเนาะค่ะเนาะ มันแก้ร้อนในได้ค่ะ แก้กระหายน้ำได้ค่ะคุณผู้ชม มันผลประโยชน์ของรากบัวเนาะค่ะเนาะ เขามาเชื่อม แต่ถ้าเชื่อมแบบต้มเฉยๆอ่ะ มัน มันจะบ่แซ่บค่ะ มันต้องเชื่อมให้กรอบๆค่ะคุณผู้ชม แล้วก็กะทิหวานหอมเนาะค่ะเนาะ กะทิสดค่ะ เว้าเรื่องของอยากของกินกะดูแลตัวเองเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ดูแลตัวเอง เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยค่ะ ถ้าเราบ่ใส่ใจตัวเองเนาะค่ะเนาะ ของอยากของกินจะเฮ็ดให้เราท้องเสียได้ค่ะ อย่างน้ำดื่มนะคะ ต้องสะอาดนะคะ คุณผู้ชม ถ้าน้ำดื่มไม่สะอาด ถ้ามักง่ายนะคะ นำพาให้เราท้องเสียค่ะ คุณผู้ชม ทุกอย่างเป็นพิษได้ค่ะ ทุกมื้อเนี่ยค่ะ โรคภัยไข้เจ็บมันหลายค่ะ โรคภัยเยอะมากค่ะ มากับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่แฝงมาที่เรามองไม่เห็นค่ะ คุณผู้ชม อ่า สมัยนี้เนาะค่ะ บ่คือสมัยก่อน สมัยก่อนจินตนาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายค่ะ คุณผู้ชม ไปกินน้ำฮอยงัวฮอยควายที่ย่างอยู่ในทุ่งนานำโคกนำป่าค่ะ หอมดินเชย หอมรากไม้รากต้นไม้ หอมเชยค่ะ คุณผู้ชม ไม่มีพิษมีภัย แต่ทุกวันนี้กินไม่ได้แล้วค่ะ ไปกินลองเบิ่งซั้นแล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชม แง่แจ๋ <laughs> ค่ะ จินตนาก็เล่าความเป็นมาสู่ฟังค่ะ คุณผู้ชม จะได้บ่ต้องเบื่อค่ะ ผู้ใดเกิดทันเนาะค่ะ สมัยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายค่ะ จินตนาไปทันเด้อค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าย้านแมงบง <laughs> ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ฮานอยของพ่อเสริฐค่ะ หันมาหาตัวเลขค่ะ มัดรวมสี่นอยค่ะ มีให้ดูทุกวันของพ่อเสริฐคำนวณค่ะ คุณผู้ชม อยู่ในช่องจินตนา Channel YouTube ค่ะ มีช่องทางเดียวค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ที่นำแนวทางของพ่อเสริฐมาลงให้คุณผู้ชมได้ดูทุกๆวันค่ะ พ่อเสริฐก็จะส่งมาทุกวัน แต่วันที่สองค่ะ คุณผู้ชม มันชนกับรัฐบาลไทย อ่า สำหรับผู้ที่อยากได้ฮานอย ให้โทรสายตรงหาพ่อเสริฐเด้อค่ะ คุณผู้ชม หรือเข้าไปในไลน์กลุ่มของเพิ่นก็ได้ค่ะ ไลน์กลุ่มของเพิ่นก็มีให้นะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าจินตนากลัวมันชนกันทั้งลาวพัฒนาทั้งรัฐบาลไทยจะสรุปเนาะค่ะเนาะ อ่า บางท่านเพิ่นก็ส่งมาในเวลากระชั้นชิดมากค่ะ จินตนาต้องมานั่งลอกนั่งเขียนค่ะ คุณผู้ชมย้านบ่ถูกเนาะค่ะ บางทีก็ยังเว้าบ่ถูกค่ะ คุณผู้ชมขนาดว่าว่างๆเนาะค่ะ ยิ่งอันหายป่วยใหม่ๆนี่มันยังเบลอๆอยู่ค่ะ คุณผู้ชมยังกินยาอยู่ ก็เลยความผิดพลาดมันหลายค่ะ คุณผู้ชมจินตนาก็บ่อยากเป็นคนผิดเนาะค่ะเนาะ อยากทำงานที่มีคุณภาพให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ เนาะ คุณผู้ชมก็ติดต่อไปหาพ่อเสริฐก็ได้ค่ะ สำหรับฮานอยของพ่อเสริฐค่ะ แล้วก็ของอาจารย์ทุกอาจารย์นะคะ คุณผู้ชมที่ให้แนวทางฮานอยมาจินตนาก็แจ้งเพิ่นแล้วเนาะค่ะ ว่าวันที่สองงดก่อนเนาะค่ะ ในช่องจินตนาค่ะ แล้วจังค่อยเดินต่อหลังจากนั้นเนาะค่ะ คุณผู้ชม วันที่สามค่อยเดินต่อ งดวันเดียวค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ โดยที่ว่ามีมือถือเครื่องเดียวมันไม่สามารถทำอะไรได้ค่ะ มันจะเฮ็ดให้เราเครียดค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ต้องรักตัวเองไว้ก่อนนะคะ อันนี้แจ้งสู่ฟังซื่อๆดอกค่ะคุณผู้ชมบ่ต้องเครียดเนาะค่ะเนาะ จินตนาเว้าแต่เรื่องเครียดๆให้คุณผู้ชมฟังค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม อากาศร้อนๆนะคะคุณผู้ชมเนาะ อย่าร้อนนำอากาศค่ะใจค่ะคุณผู้ชมใจเย็นขึ้นค่ะ มีสติขึ้นค่ะ จะทำให้เรามีความสุขแล้วก็เย็นใจขึ้นได้มาระดับหนึ่งกะความเย็นทางร่างกายเราก็จะลืมมันไปเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อค่ะ ที่เขามาเบิ่งช่องจินตนา Channel แล้วก็ผู้ที่ทำงานอยู่โล่งแจ้งหรืออื่นๆเนาะค่ะ ที่ทำงานหนักนะคะ ที่ทำงานต้องย่างต้องอยู่กับความร้อนที่บ่ได้อยู่นั่งกับพัดลมนั่งกับแอร์เนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆทุกคนค่ะคุณผู้ชม เป็นกำลังใจให้มีแฮงสู้ต่อเนาะค่ะเนาะ อย่าอิหยังก็บ่สู้กำลังใจค่ะ จินตนาขอให้ทุกคนจง อ่า ปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐ ห้านอย สี่นอยมัดรวมค่ะ คุณผู้ชมมีเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะ อ่า ไปเน้นไปดูตัวไหนนั่นเบิ่งเอาเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ฮานอย สี่นอยมัดรวมของพ่อเสริฐค่ะ คำว่ามัดรวมก็คือรวมกันอยู่ในนี้หมดทุกตัวค่ะ บ่ได้แยกให้ว่าเป็นเฉพาะเฉพาะน้อยเนาะค่ะ คุณผู้ชม อ่า ก็คือรวมอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ ก็เลยเรียกว่าฮานอยมัดรวมค่ะ มีเฉพาะกิจเอ่ยมี เอ่อ เฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะ คุณผู้ชม วันนี้พ่อเสริฐให้มาเด่นสองรองศูนย์กันหนึ่งค่ะ เด่นสองรองศูนย์กันหนึ่งรูดไปที่ศูนย์และหกค่ะ คุณผู้ชม รูดไปที่ศูนย์และหกนะคะ อ่า อันไหนมีศูนย์อันไหนมีหกบ้าง คุณผู้ชมก็สังเกตเอาค่ะ แล้วก็เฉพาะกิจให้รูดสองกับหก พิเศษให้รูดสี่กับแปดค่ะ ปกติวิ่งรูดศูนย์กับห้าค่ะ วี ไอ พี รูดหกกับแปดค่ะ คุณผู้ชม ชุดสามตัวค่ะ ดับเบิลหกก็คือหกสามตัวค่ะ คุณผู้ชม หก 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 แล้วก็หกศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองเก้า สองหกแปด หนึ่งสี่ศูนย์ เก้าหกสาม ห้าสามเจ็ด แล้วก็ศูนย์หกหกค่ะ คุณผู้ชม สามตัวเน้นทุกตัวค่ะ มือบ้านตัวโตดเพิ่นเข่าค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะสามตัวแตกไหม มาลุ้นกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ของวันที่สามสิบนี้เนาะ แล้วก็จับคู่ให้สองตัวค่ะ มีศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สี่สี่ หกหก เจ็ดหก แปดหก ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง ศูนย์เก้า เก้าเก้า หนึ่งเก้า สองเก้า ห้าเจ็ด หกเจ็ด สองสอง สองสาม สองหก หนึ่งหก แล้วก็หกสามค่ะ คุณผู้ชม มีทั้งหมดยี่สิบ เดี๋ยวนะคะ ยี่สิบสามตัวค่ะคุณผู้ชม มีทั้งหมดยี่สิบสามตัวไปกลับค่ะสี่นอยค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชมอันนี้ของวันที่สามสิบค่ะวันนี้ค่ะฮานอยมัดรวมค่ะขอขอบคุณค่ะพ่อเสริฐที่ให้ตัวเลขแนวทางวางในช่องจินตนา Channel YouTube ค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะแล้วก็ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงค่ะมีความสุขกายสุขใจค่ะเงินทองหลั่งไหลเข้าเนาะค่ะคุณผู้ชมอ่าอวยพรให้เพิ่นผู้เพิ่นให้ตัวเลขมาค่ะแล้วก็แนวทางของเมื่อวานค่ะคุณผู้ชมฮานอยมัดรวมค่ะเข้าที่เฉพาะกิจเข้าทั้งเก้าและเจ็ดค่ะคุณผู้ชมเข้าเก้า สาม หก เจ็ด หนึ่งก็เข้าที่เก้ากับเจ็ดค่ะส่วนปกติเข้าที่ปกติเข้าที่พิเศษพิเศษเข้าที่แปดค่ะคุณผู้ชมแปดหนึ่งแปดค่ะแล้วก็ปกติเพิ่นให้มาหกกับสามบ่เข้าค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ วี ไอ พี เพิ่นให้มาเก้ากับสองบ่เข้าเนาะค่ะจับคู่เข้าปกติผลออกเก้าหนึ่งเพิ่นให้มาหนึ่งเก้าแล้วก็พิเศษเพิ่นให้มาเจ็ดเก้าเข้าเจ็ดเก้าตรงๆค่ะแล้วก็เจ็ดเจ็ดเข้าที่ปกติค่ะคุณผู้ชมสามหกเขาเฉพาะกิจคือหกสามเพิ่นให้มาหกสามผลออกเก้าสามหกค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็สามตัวค่ะเพิ่นโตดเนาะค่ะคุณผู้ชมเข้าตัวโต๊ดตัวกลับกันค่ะคุณผู้ชมพ่อเสริฐให้มาเก้าหกสามผลออกเก้าสามหกค่ะมือนี้ตามต่อค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมค่ะจินตนาขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงมันๆปังๆลำๆรวยๆกันเด้อค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้มีเงินเข้ากระเป๋าตั้งแต่เช้ายันค่ำทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จทุกประการแล้วก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจหมดหนี้หมดสินทุกๆคนค่ะสบายดีค่ะสวัสดีค่ะ